สวัสดีเพื่อนๆ Channel raedber gamer ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากห่างหายกันไปนาน แสนนาน นาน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 วันนี้มาอยู่กับเหมือนเดิมครับ พาทัวร์ห้องแพทคือพี่นายแข่งพาน้องแข่งยังหาพี่ที่เล่นด้วยไม่ได้ <laughs> ก็เลยต้องมาเล่นพาทัวร์ห้องเพชรก่อนนะ อืมเล่นอะไรดีอะเล่นแล้วกันเนาะ อับจนเพชรครับช่วงนี้ ก็เล่นแบบ safe safe หาตังค์ไปก่อนก็แล้วกันได้หาเพชรไปก่อนแล้วกัน นะแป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 ะกระแปมแปมแปะแปะกระปามอันนั้นมันปากกระปามไหมอ่ะปากกระปามปามปามปากกระปามปาม <gasps> เหนื่อยแหน่ไม่ใช่เหนื่อยอะไรนะฮะเหนื่อยใจเหนื่อยกายไม่เท่าไหร่แต่เหนื่อยใจสำคัญกว่า อะไรของกูวะเนี่ย Lucky with love from my love ลัคกี้ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห ยังจะตามมาอีก ลูกเต่าคิตตี้ด้วยอ้อลูกเต่าคิตตี้กับแบดแบดเสียใจด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อ เพราะมันไม่มีขายแล้ว อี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 งงงี้งงงี้มันไม่มีขายแล้ว อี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 เสียใจด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับ อืม อืมแปดอ่ะ ไม่เป็นไร ตอดเลือดเขานิดนึง ตอดตอดตอดแล้วก็ตอดตอดตอดขวาตอดตอดตอดซ้ายตอดตอดตอด ใช่ไหมเนี่ย อืม อืม เน็ตใครวะ เร็วดิเร็วดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่ I'm sorry เนื่องจากไม่มันอะจืดจืดจริงๆอืมหิวแล้วนะ ผมว่าผมอัดคลิปนี้เสร็จผมคงจะต้องไปกินข้าวแล้วแหละครับแสบท้อง ขณะนี้ก็เที่ยงแล้วข้าวเช้ายังไม่ได้แดกเลย ชีวิตช่างน่าสงสาร กันเกาะกันเกาะ สาม โอ้ย คือว่าสิมันเป็นอย่างนี้ทุกที่เลยเนาะ โอ้ยโคตรโหดเลย ออกคือว่าออกสิเกาะมามันยังจะเบิร์นอีกไง One two three four five I love you six seven eight nine I love you every day my love I love you ถ้าคลิปนี้เสียงไมค์มันแบบปักแป๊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 กก็ ขออภัยเป็นอย่างสูงณที่ต้องไหน นะครับผม นะครับผม ครับผม อืมสุดยอด ทำดีทำดี ติดติดติดซ้ายติดติดติดขวาติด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  ติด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  ใช่ไหม ต่อเลือดต่อเลือด ต่อเลือดก่อน สาม ห้า เก้าเอาตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วก็มาตีมาเอาตรงนี้ แล้วผมนับยังไงเมื่อกี้นี้ได้เก้าอ่ะ โอ้สุดยอดเบิ้ลด้วย อย่าสร้างสามหลังเป็นอันขาด เดี๋ยว skill มันติดงานงอก โอ้ยถึงไหมนะไม่ถึงกูว่าแล้วมันเกตมันบางเกตกู นั่นแหละครับข้างหน้าก็ยังมี ชีวิตมันมีพรุ่งนี้อยู่เสมอ อืม อย่าตีฉันเลย ไม่นะ ไม่ เจ็บจังเลย เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบย เพลงสมัยไหนเนี่ย สมัย สมัยไหนวะ สมัยตั้งแต่ผมยังอยู่มสองอ่ะ ผมตอนนี้ผมอยู่มสี่อ่ะ ไอเจ็บจุงเบยมาตั้งแต่ผมอยู่มสองมั้ง ผมกวาด กวาดห้องอยู่อ่ะ แล้วโรงเรียนมีคอนเสิร์ตอ่ะ มันก็ร้องเพลงเนี้ยเจ็บจุงเบยมันผมก็กำลังกวาดอยู่เลย แมดแมดแมดกวาดไปก็เต้นไปเตอแบบนี้มันเจ็บจุงเฮ้ยมันดีเหมือนกันเลย ทำเวรทำเวร ปีใหม่ไงเขาเอาวงดนตรีมา ตอนมสองน่าจะเป็นมสองมั้ง เขาเอาวงดนตรีมาใช่ป่ะ ก็ ไปแจมเขาไม่ได้แจมเขาหรอก ไปไปแบบอะไรขึ้นมาห้องทำเวรอะ แล้วทีนี้จังหวะมันๆไงก็เต้นกันดึงๆ ทั้งๆที่ทำเวรอยู่ อ้าวไอ้ควาย อ้าว มึงไปทอยอย่างนี้ หมัวอุตส่าห์ติด เสียดาย กูแปดแน่เลยกู กูว่าแล้ว แต้มเจ็ดเป็นแต้มที่แบบนะ สำหรับผมนี่เป็นแต้มที่แบบไม่ชอบเลย โบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบก อืม อืม สโลแกนของผมคือเล่นแล้วอย่าอีโมครับ อย่าอีโมอย่าชี้มันมันดูไม่ค่อยดียังไงก็ไม่รู้นะ ผมไม่ค่อยชอบอีโมแล้วก็ชี้นะ มิดหลอดเลยจ้า นะคูณสองด้วย ลาก่อนครับ ขอบคุณมากครับ อาริกาโต อาริกาโตโกเซมา ขอบคุณมากครับ ลาก่อนแล้วพบกันใหม่ครับ It feel long way without you my friends and I tell you all about this when I see you again. We come a long way from where we began. Oh, I tell you. เสียงแจกอะนะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เดินเดินที่เราสีเหลืองของเรากำลังลองลองเฮ้นำใจพี่น้องของเหลืองของเรากำลังจะมาเฮ้เย่ทองน้ำมาในบาสุดท้ายท้าประลอง เราไม่กลัวเราไม่กลัวลุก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 ใจสู้แล้วก็ใจสู้แล้วใครจะมา ผมเป็นอะไรของผมวะ ช่วงนี้ผมก็เริ่ม จะบ้าแล้วด้วย อาการเรียนหนักเข้าสิง เฮ้ เจอของหนักแน่กูกูว่าแล้ว โอ้โห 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 นี่หรือบางกอกพีชกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถดาเล่นกันวุ่นวาย ผมอยากเล่นไอ้นี่แล้วอะ อยากให้แพทห้าสิบเอ็ดมาเร็วๆอะ จะเล่นอยากเล่นแผนที่เนี่ย อะไรวะ มอมมี่เอ้ยไม่ใช่มอมมี่ที่ไหนแล้วซอมบี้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 อีอีบีโอเฮ บีโอเฮ ซอมเบซอมเบซอมบี้ ไม่นะ ไม่นะ อย่าโดนลิขสิทธิ์นะ ไม่นะ ไม่นะ อย่าทำอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย ผมว่าคุณผู้ชมก็ไม่อยากดูพาทัวร์ไปก็เพราะแบบนี้แหละครับ มันร้องเหี้ยอะไรอยู่ได้ ร้องหรือหอนก็ไม่รู้ เนาะ อืม แม่งจะเอาสามนั่นแหละ รู้เลยนะ รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอ คิดอะไรอยู่ แววตา มีเล่ห์ในหัวใจ คิดอะไรอยู่ ดูนะ ดูนะ อยู่ๆก็มาซื้อเกาะ ต้องการอะไรหรือเปล่า มาทำซื้อเกาะอย่างนั้น ฉันว่าฉันเดา อาการไม่ผิดนะ มาทำแบบนี้ไม่น่าไว้ใจ เธอต้องการคุณหาจากฉัน เท่าที่เห็นก็ก็พอรู้ทัน เธอมีแผนการ ตัวเกาะมันฟ้อง รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ การซื้อ มีเล่ห์ในหัวใจคิด อะไรอยู่ สุดยอด หมวกปานามาผม ไม่คิดตั้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สุดยอด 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 เยี่ยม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  โหดปะล่ะโห ถ้าติดอีกร้องอ่ะ <laughs> มันน่ะร้อง ผมมาดีใจ แบบตึ๊ดติด ตึ๊ดติด ผมเคยติดพร้อมกันแบบ อ่า อะไร สถานีอวกาศไปเทคเมือง เทคเมืองติด แบบเนี้ย สามรอบอ่ะ โอ้โห แบบ สุดยอด ดีใจมาก ชนะเลยอ่ะ พลิกเลยอ่ะ คู่เคียงสุดท้าย แล้วก็ แล้วก็ไม่ได้ครับ อูเย อูเย นายานาเฮ กะแล้วแหละ ทอยสิบ สิบ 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 อ้าว เบิ้ลด้วย สุดยอด ห้าครับ อุ้ยเบา สี่นั่นเลย กูว่าแล้ว สิบ สิบยากอะ ไม่ใช่ยากนะ ผมขอเปลี่ยนนิ้วก่อน ไม่ไหวจริงๆ ใช้นิ้วชี้เล่น ไม่ มันไม่แม่นอะ ผมลองแล้วนิ้วชี้กับนิ้วโป้งผม นิ้วโป้งผมแม่นกว่า เนี่ย ทอยตรงเกตได้ได้ดีกว่า แต่ว่าไม่รู้มันจะไปนี่หรือเปล่า แต่ผมทอยตรงเกตดีกว่านิ้วโป้งอะ อืม ตีแล้วอะ ไม่นะ ไม่ ไม่นะ ไม่นะอย่า อย่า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 โอ้โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า มิดหลอดจ้า โอเคเบิ้ลแปด ไม่สร้างสามหลังนะจ๊ะ ถ้าสร้างสามหลังเดี๋ยว skill มันติด สิบสองจ้า เก้าไม่เป็นไรนะจ๊ะ ยิงจริง อ่า แรงอะ ดูดิ แค่นี้ยังแรงแหละ เพราะแลนด์มาร์คสามหลังอะ จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาเพ้อพบ โกหกหน้าตายบ๊ายบายลาก่อน ผมรู้ว่าเขาไม่อยากดูพาทัวร์เป็นว่าผมร้องเพลง แต่ทำไมผมชอบร้องเพลงก็ไม่รู้ นะ ตาสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวคุณผู้ชมรำคาญผม ผมขอโทษ ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว ผมขอโทษอะผมขอโทษอะแบตกูหมดแน่เลยฮะฮะ โอ้ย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 ร้อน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  เครื่องร้อนแล้วครับ เครื่องร้อนแล้ว เสียบปลั๊กแป๊บอือ เสียบเลย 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 อ่า นะ อ่า ให้ จะเลย ไม่ได้ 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 แคทเก็บอยู่ ไม่ได้ อย่าเลยนะ ขอร้อง please อืม ตอนนี้ผมก็เล่น ไม่ใช่เล่นติดติดติดเกมนี้อยู่ครับ ยูโกโป ยูโกโป เป็นเกมยูกิเนาะ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นให้ดูหรือว่า สอนวิธีการโหลดยังไงก็ สามารถเมมได้ ไม่ใช่เมม เม้นได้โอ้ย แล้วเนี่ย ลิ้นพันไปหมดเลย อาการก็จะไม่สบายแล้วเนี่ย เนาะถ้าใครอยากให้ดูก็สามารถเม้นได้นะครับ นะ อย่าลืมอย่าลืม เม้นได้เม้นได้ จะด่าก็ได้ จะด่าว่าไอ้เชี่ยนี่ cast เหี้ยอะไรวะ รีวิวอีเวนต์เหี้ยอะไรวะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย พูดอะไรก็ไม่รู้ ร้องแม่งแต่เพลง ก็ด่าได้ครับ ไม่ว่า เราไม่ว่ากัน นะ ผมรับฟังความเห็นของทุกๆคน ไม่ว่าจะด่า จะมิดอะไร จะอะไรก็แล้วแต่ ผมรับได้ ผมให้ผ่านครับ ก็ไม่ใช่แล้ว <laughs> ใช่ไหม เฮ้ย แล้วมึงจะเออ เร็วๆหน่อยสิ เฮ้ย สิบสอง สวยงาม อืม ติดด้วย skill เป็นไง กูก็ไม่ค่อยอยากให้ติดเท่าไหร่เลย สิบ สอง ก็โอเค damage แรงอยู่ เพราะว่ามี landmark นะยอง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 เก้า โอ้ยสิบเอ็ดแน่เลย โอ้ย โอเค ได้อยู่ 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 หนึ่งสองเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปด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  ปากกาแปดแปดแปดปากกาแปดปากกาแปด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  แปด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  นะสวยงาม อ่า ไปแล้ว ครบ ขอบคุณครับ Goodbye See you again next time ขอบคุณที่ใช้บริการครับขอบคุณครับ มันใช่ไหม ถามหรือเปล่าว่าเขาอยากใช้บริการแล้วหรือเปล่าอ่ะ อ่ะ สำหรับวันนี้เนาะ เล่นมากี่ตาก็ไม่รู้แหละ <laughs> ประมาณสามตา ประมาณสามตาเนาะ ก็พอแล้วแก่การ พอถึงแก่การเวลานะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคนทำเหมือนเดิม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ห้าสิบ sub ห้าสิบ sub เรามีนัดอะไรกัน นะ ถ้าใครอยากรู้ก็ โอเค ตามเพื่อนมา sub กันแล้วกันนะ ห้าสิบ sub นะครับ ห้าสิบ sub ห้าสิบ sub โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย ปูนปูน เย่